เอาไว้เช็คราคาปัจจุบันว่าตอนนี้ทิศทางแนวโน้มเป็นยังไงนะครับ หรือไม่งั้นเพื่อนๆดูการทอดตัวของกราฟของเส้น Bollinger Band ก็ได้ครับ เส้นกลางเนี่ยนะครับ ดูทิศทางว่าตอนนี้มันเชิดขึ้นเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับ หรือจะดูที่เส้น 200 นี่ก็เหมือนกันครับ ดูว่าองศาของการทอดตัวนะฮะว่าเป็นทิศทางยังไงนะฮะตัว Bollinger Band กลางนี้กับตัว 200 นี้เห็นไหมครับ ตอนนี้เป็นทิศทางขาขึ้น หรือถ้าเกิดไม่แน่ใจก็ย่อกราฟครับเพื่อนๆ ย่อกราฟดูเห็นไหมครับ ถ้าย่อกราฟเราเห็นชัดเจนเลยไหมฮะ เห็นไหมครับว่าเนี่ยราคายกตัวสูงขึ้นนะครับนะฮะลักษณะการทอดของเส้นมันเป็นทิศทางขาขึ้น ถ้าเรารู้แบบนี้ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ ก่อนจะเทรดนะครับเพื่อนๆ เทคนิคส่วนตัวที่ใช้นะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปเทคนิคการเทรดเอาเพิ่ม indicator อีกตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือเส้นมาที่ F เหมือนเดิมฮะแล้วก็ไปที่ Trend นะฮะ Moving Average นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นค่าเดิมที่เราใส่เข้าไปคือเส้น 200 แล้วเปลี่ยนเป็น 5 ครับเพื่อนๆ แล้วเปลี่ยนสีฮะจะได้ไม่ซ้ำกัน ผมขอใช้สีชมพูแจ๊ดๆเลย ขนาดเส้นก็เพื่อนๆก็เลือกเอาเนาะผมเอาเส้นใหญ่หน่อยนะครับ แล้วคลิกโอเคเลยนะครับ เอาเส้นนี้มาทำไม เอาเส้นนี้เนี่ยมาเช็คแรงของกราฟครับเพื่อนๆ ตัว MA5 เนี่ยนะครับ MA 200 เราเช็คเทรนเนาะว่าตอนนี้กราฟขึ้นหรือลงนะครับ ส่วน MA5 เรามาเช็คแรงกราฟครับเพื่อนๆ เช็คแรงกราฟยังไงนะครับ ลักษณะนี้ครับมันจะบอกเราครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นสีชมพูหรือเส้น moving average 5 เนี่ยมันทะลุเส้น Bollinger Band บนนะครับ มันจะมีการกลับตัวหรือจะมีการย่อตัวนะครับ จะมีการย่อตัวสำหรับท่านที่จะเทรดสวนตลาดเนาะจะเทรดในทิศทางตรงกันข้ามนะครับ อันนี้แท่งนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นแท่งนี้เนาะเห็นไหมครับก็เป็นการย่อตัวลงมาครับอันนี้ครับเราสามารถเทรด sell ลงมาได้ช่วงสั้นๆนะฮะถ้าเพื่อนๆเผื่อใครอยากจะเทรดสวนเทรนเนาะแล้วอีกจุดหนึ่งตอนนี้เห็นไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟจะหมดแรงเนี่ยตัวของเส้น moving average เนี่ยนะครับเขาก็จะเริ่มฉีกตัวห่างออกจากเส้น moving ตัวเส้น Bollinger Band บนเห็นไหมครับเนี่ยครับเขาก็จะมีช่องว่างนะฮะลักษณะเป็นช่องว่าง ตอนนี้ก็เริ่มเข้า sideway อยู่หลายแท่งแล้วนะครับ แสดงว่าแรง buy เนี่ยเริ่มหมดนะครับเป็นมีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีการกลับตัวลงมานะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากเทรด sell สวนตลาดนะครับ เราจะได้มีวิธีการว่าเอ๊ยยังไงจะใช้ยังไงดูนะครับในการเทรดนะต่อมาครับเพื่อนๆ ครบแล้วนะครับ indicator ชุดนี้ก็จะมีประกอบไปด้วย Bollinger Band นะครับ แล้วก็เส้น Moving Average 2 เส้นนะครับ ทีนี้วิธีการจะเทรดนะท่านเพื่อนๆ เมื่อกี้บอกแล้วเนาะเราเช็คเส้น moving 200 นี่นะครับว่าทิศทางของกราฟอยู่บนหรืออยู่ล่าง